Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one.
สวัสดีครับผมณัชนนท์นะครับตอนวันนี้ครับผมพาทุกท่านนะครับมาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับบนเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งานกับอีก 81 ตารางวานะครับที่อยู่ในเขตของตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับผมแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเมื่อกี้ตอนเดินผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผมเดินขึ้นเนินมานะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับได้ถมเอาไว้แล้วนะครับสูงกว่าถนนเนี่ยเป็นเมตรเลยนะครับแล้วด้วยตัวบ้านนะครับเขาก็ทำสไตล์แบบโปร่งนะครับมีใต้ถุนบ้านนะครับแล้วก็ยกพื้นบ้านขึ้นไปนะครับซึ่งตอนเย็นเนี่ยรับลมรับบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมแล้วโดยบริเวณล้อมรอบของแถวนี้นะครับบรรยากาศก็ดีๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่นานะครับเป็นพื้นที่ของเกษตรกรนะครับและบ้านหลังเนี้ครับอยู่ใกล้กับเส้นถนนหลักมากๆนะครับ3291นะครับหรือว่าเขางูเบิกไพรเนี่ยอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่300 เมตรเท่านั้นตรงเนี้ยเป็นถนนใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดหนองปลาหมอแล้วตัวบ้านก็เป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนาด้วยนะครับขอบอกได้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้ดูดีมากนะครับสำหรับใครที่สนใจบ้านแบบธรรมชาติเอาไว้สำหรับการมาพักผ่อนหรือว่าอยากจะมาต่อเติมอยากจะมาทำบ้านสวนเกษตรก็ได้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะรูปร่างนะครับลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยที่มีถนนล้อมรอบด้านนะครับถึง3ด้านแล้วตรงบริเวณเลียบถนนนะครับก็จะมีคลองด้วยนะครับเป็นคลองไส้ไก่มีทั้งคลองปูนแล้วก็คลองดินนะครับแล้วแถมยังมีถนนที่อยู่ติดกับเลียบแม่น้ำลำพยอมด้วยนะครับว้าวถือว่าดูดีมากเลยนะครับพื้นที่ในเรื่องของทำเลและจุด location ต่างๆนะครับผมถือว่าดูดีมากนะครับผมนี้นะครับด้วยความที่ว่าเขามีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างมากเลยนะครับในส่วนด้านหน้าของแปลงนี้นะครับที่ติดกับถนนแล้วก็มีคลองไส้ไก่อยู่บริเวณริมถนนด้วยนะครับว่าหน้ากว้างนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ดินแปลงนี้จะกว้างถึง 150 เมตรครับว้าวดูดีใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับจะเป็นถนนเรียบกับแม่น้ำลำพยอมครับซึ่งมีบ้านเรือนผู้คนอาศัยนะครับเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับด้านนั้นจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ 76 เมตรครับว้าวดูดีมากเลยนะครับเราย้ายกันไปครับที่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับตรงบริเวณตรงนั้นนะครับจะมีคลองซอยนะครับซึ่งเป็นคลองปูนนะครับยังไม่พอเลียบถนนนะครับที่เราติดนะครับก็จะมีคลองดินเป็นเขตของคลองชลประทานด้วยนะครับซึ่งมีหน้ากว้างถึง52 เมตรครับโอ้ดูดีมากเลยนะครับและที่ดินแปลงนี้นะครับในบริเวณแถวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำนากันใช่ไหมครับในเรื่องระดับต่างกับถนนนะครับจะอยู่ที่1 เมตรพื้นดินแปลงนี้นะครับที่บ้านเราปลูกสร้างอยู่นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นนามาก่อนแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนมานะครับมาเป็นบ่อกุ้งนะครับซึ่งบ่อกุ้งนะครับเขาก็จะทำอยู่ทางด้านทิศ ฝั่งถนนที่ติดกับคลองซอยนะครับแล้วถัดมาอีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวบ้านที่เขายกสูงอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านริมถนนที่ติดกับเลียบริมแม่น้ำลำพยอมนะครับตรงบริเวณแถวนี้นะครับเขาก็จะมีคลองปูก็จะมีบ่อปูนนะครับที่เมื่อก่อนนะครับเคยใช้เป็นตัวอนุบาลกุ้งนะครับกุ้งเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมาเลี้ยงเพาะเลี้ยงที่นี่ก่อนที่จะนำไปปล่อยกับตรงคลองดินนะครับผมส่วนบ้านหลังนี้นะครับด้วยลักษณะนะครับของตัวบ้านเนี่ยเขาถมสูงขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเทคอนกรีตเอาไว้ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับผมส่วนสถานที่พักผ่อนจะอยู่ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวตามผมกันไปเลยครับ ตรงด้านระเบียงด้านบนนี้นะครับตรงเนี้ย เขาก็จะเป็นชานระเบียงรอบนอกนะครับที่ไว้สำหรับมองวิว location มารับลมรับบรรยากาศนะครับทางด้านเนี่ยเราก็จะหันหน้าไปทางถนนใหญ่เลยนะครับที่รถวิ่งอยู่เยอะนะครับเป็นทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามาจากตัวระเบียงนะครับภายในตัวบ้านนะครับเขาก็จะปูกระเบื้องเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบริเวณส่วนนี้ครับจะเป็นห้องโถงใหญ่มากๆนะครับเอาไว้สำหรับการนั่งเล่นพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะตีฝ้าเอาไว้นะครับทำเป็นฝ้าหลุมด้วยนะครับภายในตัวบ้านนี้นะครับประกอบไปด้วย3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวพาชมกันเลยครับซึ่งในห้องนอนนี้นะครับก็จะมีขนาดกว้างนะครับเป็นห้องระดับ king size เลยนะครับแล้วก็ทำหน้าต่างเอาไว้นะครับซึ่งเวลาที่เรารับลมอย่างนี้ครับโหอยากจะบอกว่าลมพัดเนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับแล้วก็มีมุ้งลวดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับมีแอร์ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเป็นห้องนอนห้องที่2ครับซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็กว้างเช่นกันนะครับประมาณราวๆสัก4 เมตรคูณ5 เมตร 50 ได้นะครับซึ่งห้องนี้นะครับก็ยังไม่ได้เก็บของนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดว่าใครนะครับเดี๋ยวมาซื้อนะเป็นเจ้าของเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับและถัดไปครับอีกห้องหนึ่งนะครับผม ห้องนี้ครับโอ้แต่ละห้องต้องบอกว่ามีขนาดความกว้างเนี่ยที่กว้างมากนะครับห้องนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก4 เมตรคูณ5 เมตร 50นะครับแล้วก็เนี่ยครับมีตัวเอาไว้สำหรับรับลมนะครับมีมุ้งลวดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเดินออกมานะครับจากตัวห้องนอนนะครับทีนี้เราก็จะมาเป็นลักษณะห้องแต่งตัวพื้นที่เล็กๆนะครับมีตู้เครื่องแป้งนะครับแล้วก็มีชั้นวางเราสามารถที่จะใช้เป็นห้องแต่งตัวได้สบายๆเลยนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องนี้นะครับอยากจะบอกว่าดูดีและสะอาดมากๆมีพื้นที่ที่กว้างและก็โล่งนะครับตัวฝาผนังนะครับเขาก็ได้ติดผนังตัวกระเบื้องเอาไว้สะดวกและง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆนะครับผมข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีไว้สำหรับถ้าเกิดว่าเราเร่งรีบใช่ไหมครับชั่วโมงแปรงฟันนี่ข้างนอกตรงนี้ได้เลยด้านหลังนะครับทางด้านนี้ ต้องบอกว่าส่วนนี้นะครับเป็นส่วนเสริมที่แยกออกมาต่างหากนะครับผมส่วนเนี้ยครับจะเป็นส่วนที่ของห้องครัวนะครับซึ่งห้องครัวเนี่ยเขาแยกทำมาทีหลังนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าห้องครัวเนี่ยครับลูกค้าต้องรีโนเวทนะครับเพราะว่าห้องครัวเป็นห้องที่ทำเสริมมาตอนหลังแล้วเขาไม่ได้ลงตัวตอหม้อเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นคือมันก็จะเอ็นออกไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าทุบทิ้งนะครับแล้วเรามาสร้างใหม่นะครับทำเป็นห้องครัวไทยที่อยู่ด้านใต้ล่างแทนดีกว่านะครับผมบ้านหลังนี้นะครับอายุทั้งหมดนะครับจากการก่อสร้างมานะครับ แล้วประมาณ6 ปีนะครับผมเจ้าของทำไมถึงขายใช่ไหมครับด้วยความที่ว่าเขาไม่มีเวลาครับ ทางด้านลูกชายก็ไปอยู่กับแฟนที่อีกตำบลหนึ่งทางด้านตัวแม่ก็ขายของอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะครับผมก็เลยไม่อยากไปไปมาๆนะครับที่ตรงเนี้ยด้วยความสะดวกสบายถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เลยนะครับผมมองว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเส้นถนนหลักใช่ไหมครับผม3291นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะสามารถไปที่ตลาดหนองปลาหมอได้อยู่ห่างจากเรานะครับ 3.6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีทั้งอบต.มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับซื้อของก็แถวนั้นได้เลยนะครับแล้วปั๊มน้ำมันปตท.นะครับรวมไปถึงนะครับมี คาเฟ่อเมซอนแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่น 2.9 กิโลเมตรนะครับแล้วถ้าเกิดเราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะกลับเข้าที่ตัวอำเภอบ้านโป่งที่ตลาดบ้านโป่งนะครับ ระยะทางเพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นจากนครปฐมสำหรับใครที่มาจากนครปฐมนะครับที่โรงพยาบาลสนามจันทร์นะครับเราห่างเพียงแค่ 27 กิโลเมตร จากกรุงเทพนะครับขนส่งสายใต้ใหม่นะครับเราห่างเพียงแค่ 76 กิโลเมตรวิ่งแค่ชั่วโมงเศษๆก็มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code เอาไว้ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับท่านสามารถสแกนปุ๊บแล้วก็วิ่งมาดูบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับมีถนนลาดยาง3ด้านนะครับแล้วก็มีคลองเล็กๆเป็นคลองไส้ไก่นะครับที่อยู่ติดกับแปลงที่ดินของเรามีทั้งคลองดินใหญ่ของคลองชลประทานมีทั้งแม่น้ำนะครับโอ้โห เพียบพร้อมไปด้วยน้ำเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาทำการเกษตรที่นี่อยากจะมาเลี้ยงปลาต่อก็ได้หรืออยากจะมาทำนานะครับที่อยู่ในเขตของอำเภอบ้านโป่งต้องบอกได้เลยว่าในเขตอำเภอบ้านโป่งเนี่ยราคาที่ดินสูงมากๆแต่ราคาที่ดินแปลงนี้นะครับยังถือว่าซื้อได้นะครับผมในส่วนที่เป็นที่นาอย่างที่บอกว่าเรามีระดับต่างจากถนนประมาณ1เมตรเพราะว่าเป็นลักษณะปกติของที่นานะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะมา ปลูกสวนมะพร้าวมายกร่องเอานะครับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่เคยขาดเลยแม่น้ำลำพยอมอยู่ติดสักขนาดนี้นะครับผมคนที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะครับที่อยู่ในตำบล คุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับตัวบ้านเนื้อที่พื้นที่ใช้สอยประมาณ150ตารางเมตรบนพื้นที่ดิน6ไร่1งานกับอีก81ตารางวานะครับในราคานะครับทั้งหมดพร้อมค่าโอนค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย4 ล้าน 2เท่านั้นนะครับผมตกเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งประมาณ6แสนกว่าบาทถ้าเกิดว่าเราตัดตัวบ้านออกนะครับผมคิดเฉพาะตัวที่ดินตกเฉลี่ยยังไม่ถึง5 แสนเลยผมถือว่าสวยงามมากสามารถโทรติดต่อนัดผมมาดูได้เลยนะครับ 0922635563 ครับหรือว่าจะติดต่อได้ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญคุณเจนะครับตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับผมและท้ายที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยนะครับนอกจากกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับให้กดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้รับชมคลิปข่าวสารใหม่ๆได้ทันท่วงทีนะครับวันนี้ผมณัฐนนท์และทีมงานจากลาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับฝนกำลังตกหน้าฝนแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ระวังโควิดครับ วันนี้ผมณัฐนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย